สื่อวิดีทัศน์การเรียนการสอนวิชาเทคนิคก่อสร้าง เรื่องประตูอลูมิเนียมบานเลื่อน
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สันพงศ์
สวัสดีครับ ผมนายสุรคุณหนูน้อย วันนี้จะมาเสนอสื่อการเรียนการสอนเรื่องประตูอลูมิเนียมบานเลื่อน
วัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้ครับ
วัสดุอลูมิเนียมมีดังนี้ 1. อลูมิเนียม 2. กระจก 3. อลูมิเนียมที่ใช้ อุปกรณ์อลูมิเนียมมีดังนี้ 1. แท่นอลูมิเนียม 2. ปลั๊กพ่วง 3. เพชรตัดกระจกหรือมีดตัดกระจก 4. คีมย้ำ 5. ลูกยิงเวท 6 ยางหลุดกระจก 7. พุก 8. สว่านชาร์จ 9. สกรู 10. ปืนยิงกาว 11. ตลับเมตร 12. สว่านเล็กขนาด 6 มม. 13. ฉากเหล็ก
ขั้นตอนการปฏิบัติ มีดังนี้ครับ ขั้นที่ 1
ถอดประตูบานเลื่อนออกจากที่เดิม ขั้นที่ 2 ช่องปูนต้องได้ระดับ ขั้นที่ 3 เจาะรูฝังพุกเพื่อยึดสกรู ขั้นที่ 4 ติดตั้งประตูบานเลื่อน ขั้นที่ 5 เช็คระยะความกว้างยาวให้ถูกต้อง ขั้นที่ 6 เป็นภาพขณะทำการติดตั้งประตูบานเลื่อน ขั้นที่ 7 ติดตั้งโช้คบานเลื่อน ขั้นที่ 8 เริ่มวางบานประตูบานเลื่อน ขั้นที่ 9 ปรับล้อบานเลื่อนของประตูบานเลื่อน ขั้นที่ 10 ยิงซิลิโคนปิดช่องว่าง
และขั้นสุดท้ายผลงานที่สำเร็จ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ และคณะครูทุกท่าน กลุ่มผมขอจบการเผยแพร่เพียงเท่านี้ครับ